เคล็ดลับในการหาตัวตนที่แท้จริงว่า ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากทำงานที่เรารักที่เราชอบ เราจะหามันเจอได้ยังไง มองในมิติหนึ่งทุกคนครูฝนก็ผ่านอะไรมาเยอะระดับหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะที่สุดหรอกทุกคนแต่ feel หนึ่งเคล็ดลับอันแรกเลย กล้าลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำการที่ใครคนหนึ่งจะเจอโอกาสทองจะเจอ งานที่เรารักที่เราชอบหรือจะ รู้ได้ไงว่าเราชอบหรือไม่ชอบงานไหนอะไรแบบไหนทุกคน ถ้าเราไม่กล้าถ้าเราไม่ลองเราจะรู้ได้ไง ว่าอันเนี้ยมันใช่มันเหมาะมันได้หรือมันไม่ได้ เอาจริงๆนะทุกคน ยิ่งณปัจจุบันนะ หลายๆอาชีพก็ไม่ได้มีบัญญัติ ไว้ให้เราให้เราแบบ เหมือนแต่ก่อนนะว่าแบบ ถ้าเหมือนแบบตอนเด็กๆเนาะเขาก็จะถามว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเรามีความฝันอยากเป็นอะไร คำตอบก็จะไม่ค่อยต่างกันมากมาย คุณหมอพยาบาลทหารตำรวจก็จะอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าณปัจจุบันทุกคน อาชีพหลายๆอาชีพไม่ได้มีเป็นบัญญัติไว้มันคืออาชีพ แต่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ สามารถแบบ ช่วยชีวิตใครได้หลายๆคนสามารถแบบ ส่งกลับมาเป็นเม็ดเงินได้เพราะฉะนั้นทุกคนนิยามของคำว่าอาชีพ ในอดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่ครูฝนอยากจะให้เลยใครก็ตาม ที่มีความฝันอยากได้ทำงานในสิ่งที่เรารักที่เราชอบได้อยู่ที่บ้าน อยากแบบสำเร็จไวๆอยากอยู่ที่บ้านทำงานไม่ค่อยชอบอยู่กับคนแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่คุณจะไม่สามารถได้ไลฟ์สไตล์ในสิ่งที่คุณชอบได้ ถ้าคุณไม่กล้าลอง